เป็นทริปเดินป่าที่ดวงกุดสุดๆ สงสัยผมจะก้าวขาออกจากบ้านผิดข้าง ซวยตั้งแต่เริ่ม เพราะลง MRT ผิดสถานีจนเกือบไปไม่ทัน
รถออก 2 ทุ่มครับป่านนี้ ยังไม่ถึงเลย
พอเดินทางมาถึงจุดผ่านแดนช่องเม็ก ก็โดนหลอกขายซิมที่ใช้แล้วอีก ข้ามมาฝั่งลาว ฝนเจ้าถิ่นก็ตกต้อนรับ แบบไม่ให้หายใจ ตกแบบ unlimited ทั้งวัน ทั้งคืน ยังไม่หมด ซวยเด้งที่ 4 ซิปไลน์คนเยอะมาก ขนาดสตาฟจองคิวไว้ให้ล่วงหน้าแล้ว ยังต้องมานั่งรออย่างน้อยๆ 3-4 ชั่วโมง แถมอากาศปิดสนิท มองวิวอะไรไม่เห็นเลย ซวยเด้งสุดท้าย เด้งที่ 5 เอาวะ ไม่ได้เล่นซิปไลน์งั้นก็ล่องแก่งเนี่ยแหละ มีเสียงสตาฟดังแว่วๆมา ทุกคนครับ ตอนนี้สถานการณ์การสู้รบไทยกัมพูชา ดูไม่น่าไว้ใจ เส้นทางที่เราเดินทางกลับอาจจะถูกปิดได้ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนเราต้องรีบเดินทางกลับเดี๋ยวนี้เลยครับ นี่แหละครับที่เขาว่าคนมันจะซวยช่วยไม่ได้ แต่ในความซวย มันกลับทำให้ผมมองเห็นแง่คิดบางอย่างจากธรรมชาติ แง่คิดที่ว่าความสมบูรณ์แบบที่แท้จริงแล้ว คือการยอมรับว่าไม่มีอะไรสักอย่างที่สมบูรณ์แบบ ฝากพี่ๆติดตามคลิปเต็มใน EP ถัดไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ